หลุดข้อมูลวงในสถานะล่าสุดอั้มพกเลิกกันจริงหรือแค่งอน รักกันอยู่ดีๆก็ถูกจับตามองค์ความสัมพันธ์อีกแล้วสำหรับคู่ของซุปตาสาวสวยอั้มพัชราภาและหวานใจพก ประธานวงพรประภาที่ก่อนหน้านี้เพจจอมเผือกอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้ออกมาเปิดประเด็นว่า ทำไมมีแต่คนถามกูว่าซุปตาเลิกกับแฟนไฮโซหรือยัง กลิ่นมันแรงขนาดนั้นเลยหราคนเราไม่ได้เค้าดาวด้วยกันคงไม่ได้เลิกกันหรอกมั้งข่าวใหญ่ขนาดนี้ รอถามแม่ละกันงานนี้คู่รักอ้ำพกก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่โดนโยงเต็มๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดแจ็คเกอรีนพิธีกรรายการข่าวบันเทิงได้เล่าในรายการบันเทิงไทยรัฐ หลังได้ต่อสายตรงถึงพี่เอสุภชัยผู้จัดการและนักปั้นมือทองชื่อดังถึงกรณีคลิปที่สาวอ้ำบอกว่า มีเรื่องใหญ่กว่ากระเป๋าพี่เอหายพี่เอบอกเอาจริงๆพี่เอก็รู้เรื่องแต่รอฟังจากปากอ้ำเองดีกว่าแต่พี่เอก็พร้อมอยู่ข้างๆพี่อ้ำเสมอ แจ็คเกอรีนยังบอกอีกว่าเรื่องที่ได้ยินมามันมีมูลเรื่องมือที่สามหรือเรือใดๆแต่ขอเช็คก่อน เพราะถ้าบอกชื่อมานี่ขนลุกแน่นอนทุกคนรู้จักหมดตอนตัวเองรู้ตอนแรกก็ตกใจมากแต่ขอเช็คข่าวก่อน อักษรย่อก็บอกไม่ได้แต่เป็นคนในวงการ